สวัสดีฮะก็ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ART PPC นะครับผมวันนี้เราก็อยู่อาจสามารถนะอยู่ โอพี่เจมนะ คนนี้ก็มีพี่ออยแล้วก็พี่ เบลมาด้วยนะครับผมนี่เราก็มารีวิวรถนะครับเป็นรถ Ninja 400 ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
20ครับ
20มัน Ninja 400 นี่มีอยู่2ตัวครับตัวธรรมดากับ HG
ใช่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ KRT หรือเปล่า
เหรอ
ก็จำไม่ได้เหมือนกัน
ผมก็
เพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกเลย ปี 18
อ๋อ แรกๆปี18นะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยถามเรื่องประสิทธิภาพดีกว่าเรามาถามเรื่องของแต่งก่อน เอาไล่จากข้างหน้าเลยครับ
ข้างหน้าก็กระจก
กระจกของ
ของสปีดี้
ได้มาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ490ครับ
โอ้
ประมาณนี้จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็กระ <laughs> ไม่ใช่สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์
มีมันถึงไม่โล่ง
ลายอะไรลายสนามเหรอ
ใช่ครับแล้วก็เป็น ทำเป็นชื่อตัวเองเลย
อ๋อ
ครับ
สั่งทำ
สั่งทำครับ
แล้วก็เป็น
แล้ว ราคาก็พันกว่าบาทตอนนั้นทำกับอกด้วย ตอนนั้นเป็นอกเดิมนะครับ
อ๋อ
อันนี้ใส่อกแต่งละ
ก่อนจะเต็มกว่านี้
ใช่ครับ
ไปเป็น
อืมแฮนด์
แฮนด์ นี้มีแฮนด์ของอะไรครับ
ของ Racing Boy ครับ
อ๋อ
ราคาก็2,000กว่าบาทครับ ประมาณมันจับใต้แผงคอได้
โอเคครับ
แล้วก็มีกันสะบัดของ YSS
YSS
รวมขาจับประมาณ10,000ครับ
อืม
เพราะว่ามันแพงกับขาจับ มันเป็นของ
เอาเรื่องเลย
YSS เลย ก็มีน็อต เทเท
ไอ้น็อต เพิ่ม
เทเท <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้ โอ้คักข้างนอกทางคุณไหม
แล้วก็ปลอกแฮนด์700เกือบ800แหละครับ หมุนได้
เอาคือได้หมุนหนึ่งสันวันนี้
<laughs>
คือว่านอนี่คือว่านอ
หมุนได้ มีสายเบรก
อันต่อไป สายเบรก
แต่งของเฮล
อ๋ออ๋อ
ประมาณ 7,900หรือไม่ก็6,900ประมาณนี้ครับจำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อครับ ต่อไป
ฟิล์มติดฟิล์มกันรอยหน้าจอ
ฟิล์มก็เอา
ใช่ใช่
โอ้
400กว่าบาท
ลายลีลายลี
อัน
ยังอีก
การ์ดแฮนด์
กาดแฮน
Racing Boy 1,300ครับอันนี้
โอ้ขนาดคางเดียว
ข้างเดียว
โอ้คือว่าใส่อีกครั้ง
อันนี้ หลักร้อยจำไม่ได้หลักร้อยแต่มันมีคู่หนึ่งใส่ข้างเดียว
อ๋อ อ๋อจงไว้
จงไว้จงไว้
จงไว้
ฝาถังวูดคาร์บอนครับ
อ๋อครับ
750 750แล้วก็ครอบถัง
กันรอย
คาร์บอนกันรอย 2,200ครับ
โอ้
อันนี้กันข้างถัง กันลื่นอ่ะ ประมาณ550ครับ550
อันนี้ก็ คาร์บอนหรือ Kevlar อันนี้เดิมไหมครับหรือว่า
อันนี้เอาไปหุ้มคาร์บอนครับ
ไปหุ้ม
อันนี้คาร์บอน เอาไปหุ้ม2,800ครับ
โอ้
อันนี้เป็นรอยน้ำครับอันนี้ ท้ายรอยน้ำ
สวยอยู่
รอยน้ำ อันนี้ให้ร้านเขาเบิก ชิ้นใหม่เลยครับ
เบิกชิ้นใหม่เลย
ใช่เบิกตรงนี้แล้วก็บังโคลนหน้าครับ ประมาณ4,800ครับ
โอ้
จะเป็นอันนี้เป็นงานลอยน้ำ
สวยอยู่ มีอะไรอีกครับ
กันล้มแต่ง
ล้ม
ได้มา 2,000 กว่าบาท อันนี้เป็นของแต่ง
ได้ใช้งานเนี่ยครับ <laughs> ยังไม่อยากใช้ใช่ไหมครับโอ้
ยัง <laughs> ไม่อยากใช้ ใส่ก็สวย แล้วก็ กันแข้ง
กันแดง
เป็นงาน Kevlar
อ๋อ
1,490
โอ้อาจจะหาตัวไหม
โอ้ย อันนี้1,490กันแข้ง Kevlar ก็อุดเฟรม ของ GTR
อ๋อ
ประมาณ490ครับ
ไปก็เกียร์ยง
ของ RSV 6,500ครับ
โอ้
6,500อันนี้อกสนาม อกสนาม รวมส่ง เอาราคาที่เขาขาย 2,800ครับ
อ๋อ
2,800ถ้ารวมส่งก็ 3,000 ประมาณ 3,000
อันนี้ผมสงสัยมานานแล้วอันโฟมนี่มีไว้ทำไมครับเนี่ยหรือว่ามันมีอยู่แล้ว
อ๋ออันนี้ติดเพิ่มครับกันความร้อนครับ
กันร้อน
ใช่ครับ ดู
อ๋อ
ขนาดมีกันร้อนยังแบบพองขึ้น
อ๋อ
แบบ
ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งอยู่
ช่วยได้ระดับ
ไปเลยหลักๆเลยคือท่อ
ท่อครับ
อาคา
ราคาแท้
โอ้
21,000เฉพาะสลิปออนนะครับได้มา แล้วก็มีกาดท่อ RNG ได้มา 2,500 ครับ มีน็อตไทเท
หมดยังครับเหลืออะไรอีก
สปูน
สปูน
ของ GTR อันนี้ราคาประมาณ400 จำไม่ได้
ร้อย
ก็มีสายเบรกข้างหลังนี่ ไฟท้าย MD ได้มา 4,500 ครับ
LED
MD
MD
ไฟเลี้ยวในตัว
อ๋อครับ
แล้วก็ ท้ายสั้น ของ DNA ครับ
อ่า
1,500 1,600นี่แหละครับ
มีอะไรอีกไหมครับ เคยคิดจะทำโปรเจกต์ใหม่ไหมครับแบบ เห็นเขาทำกันก็ ครอบหน้าเหมือน ZX6
ไม่ใส่ครับ <laughs> ไม่ชอบครับเพราะว่าคิดว่าเดิมๆสวยแล้วครับหน้าเดิม
ไม่ชอบ เป็นตัวของตัวมันเองดีกว่า
ใช่ของมันเองดีกว่าเข้าแบบมาดีแล้ว ก็มีกาดหม้อน้ำ
โอเคเดี๋ยวเรา ไหนๆก็ไหนแล้วขอฟังเสียงท่อแล้วกันครับ
ได้ครับ
เสียงท่อเสียงท่อ นี่ก็เป็นท่อ Akrapovic แท้มาดูฟังเสียงท่อกัน
เป็น slip-on นะครับไม่ใช่ฟู
โอ้ เอาละครับขณะนี้ CBR 300กำลังเก็บของกำลังจะออกมานะฮะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอบคุณพี่นนท์มากที่มารีวิวรถให้ครับ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะเป็น insert ปิดคลิปแล้วกันนะครับ โอเค bye
You should know you can go where you wanna go. I can take you there. Wildest dreams, put some faith in me. Yeah. Take my
โอเคครับอย่าลืมว่าเจ้าของรถนี่เป็น ยูทูบเบอร์นะฮะชื่อช่องชื่ออะไรครับ
NN Super Bike ครับ
นี่ครับตามนี้เลยนะครับผมลืมฝากช่องนะครับผมฝากติดตามพี่เขาด้วยนะฮะ โอเคบาย
Get up on your feet and help me get it. Switch.